สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก CBR Party Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับที่คำถามยอดฮิตฮิตกันมากๆนะครับที่ถามเข้ามาก็คือเรื่องของโซ่สเตอร์นะครับพี่ครับผมใส่ สเตอร์เบอร์อะไรดีนะครับเบอร์อะไรดีนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับนะเราใช้งานแบบไหนนะครับเราน้ำหนักเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักและการใช้งาน นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับอย่างอื่นเลยนะครับนะ ทีนี้หลายท่านก็ อย่างที่ผมอธิบายไปเนาะหลายท่านก็ไปลองมานะครับอย่าง พี่ครับผมใส่15 45นะครับรู้สึกมันกินรอบมากเลยนะครับ พี่ใส่เท่าไหร่นะครับผมใส่15 32เอ้ย15 42นะครับ มาใส่ตามผมนะครับพอมาใส่42ครับพี่ครับทีนี้รถมันไม่มีแรงเลยนะครับ ท็อปสปีดก็หายนะครับ ทำยังไงดีพี่ผมอยากให้ต้นก็มานะครับปลายก็มานะครับผมก็ต้อง ขอบอกอย่างนี้ก่อนละกันนะครับขอบเขตของรถ150 ซีซีนะครับมันมีขอบเขตของมันนะครับนะเราจะเอาทั้งต้นทั้งปลายนะครับเหมือนรถ ซีซีสูงๆก็คงไม่ได้นะครับรถ150 ซีซีก็คือรถ150 ซีซีนะครับถ้าเราเอาต้นนะครับโดยการเราทดสเตอร์ช่วยนะครับแน่นอนครับ ปลายมันมาเนาะปลายมันมาแต่มันก็ต้องกินรอบนะครับเราก็ต้องแลกกันนะครับอาจจะยอมมือสั่นตูดสั่นนะครับแล้วก็เปลืองน้ำมันขึ้นนิดหน่อยนะครับ หรืออาจจะเยอะอยู่นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะ ก็ต้องแลกกันนะครับจะเอาให้มัน <laughs> ลงตัวไปซะทุกอย่างเนี่ยก็ คงยากนะครับก็คงยากแต่ก็มีอยู่ ชุดหนึ่งนะครับที่นิยมใช้กันนะครับนั่นก็คือเบอร์15 44นะครับ15 44ก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะดีนะครับใช้งานได้หลากหลายนะครับ น้ำหนักเยอะก็พอได้นะครับเดินทางก็ได้อยู่นะครับในชุดนี้นะครับ15 44นะครับตัวผมเองนะครับส่วนตัวผมเองผมใช้15 42นะครับ15 42แต่ว่า ก่อนที่ท่านผู้ชมจะมาใช้แบบผมนะครับก็ต้องถามท่านผู้ชมเองว่าใช้รถในลักษณะไหนนะครับของผมใช้เดินทางไกลเป็นหลักเลยนะครับขี่คันนี้เดินทางไกลเป็นหลักนะครับเน้นที่ความเร็ว100นะครับ ความเร็ว100ความเร็วในการแซงก็120ก็มีบ้างนะครับก็แค่นั้นนะครับซึ่งผมก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับแต่สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการความเร็วเยอะๆนะครับเอาเยอะๆเอาโหดๆนะครับพี่อยากได้โหดๆพี่อยากได้แรงๆพี่เยอะๆนะครับนะก็ต้อง15นะครับ45ก็ประมาณนั้นนะครับ15 45นะครับก็ได้อยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนบางคนก็บอกว่า15 45ปลายมันมาไวแต่มันก็หมดไวนะครับก็จริงนะครับจริงครับรถ150 ซีซีนะครับมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับถ้าไม่ทำอย่างอื่นเพิ่มนะครับนะ ทำแต่โซ่สเตอร์ก็ มันก็มีข้อเขตมีขอบเขตจำกัดนะครับนะอ่ะไม่พูดเยอะแล้วนะครับ ก็เอามาเล่าให้กันฟังนะครับนะเราต้องรู้จัก limit นะครับ ต้องรู้จัก ว่าเราใช้รถแบบไหนนะครับ เราชอบอะไรแบบไหนนะครับ เราต้องรู้นะครับ รู้ตัวเรานะครับ เราเป็นคนขี่เองนะครับ เราต้องกำหนดได้นะฮะว่าเราจะขี่แบบไหนนะครับ ก็ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวนะครับ ก็คงต้องได้อัพซีซีนะครับ ก็นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่คนอัพซีซีกันนะครับ